สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสามนอนคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเนาะเพิ่มเติมความแซ่บมื้อนี้ได้หมกหน่อไม้พี่น้องใส่หมูสามชั้นเนาะผักเฮาก็สิมีผักอัน ผักกาดเฮน หอมแขกโหระพาค่ะพี่น้อง จากสวนเฮาแล้วก็ อ่าต้นหอมพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเหนียวค่ะมามากินน้ำสาวานอนมาหล่อยายห่างค่ะหมูสามชั้น สาวนอนเป็นเมืองว่าน จะกินหมกหน่อไม้ สาวนอนลือแปลงมัน อืมหอมค่ะ อืม เมนูโปรด อืม พริกหรอ มกหม้อ อืม อืม เผ็ดอยู่ตัวค่ะ พริกหรอ ใส่ผักอีตู ใบนางรักค่ะปีนี้บ่ค่อยงาม ทำไม่ค่อยดีค่ะ กินน้ำอะไรก็แซ่บ สาวนอนรื้อแปลงมันค่ะก็เลยเก็บขึ้นมา แล้วพอได้กินอาทิตย์หนึ่งเหลืองค่ะ อืม กินน้ำอะไรก็แซ่บ ของมักอยู่กับผู้กินเนาะพี่น้อง บ้านเฮาได้กินหน่อไม้สดค่ะ อยู่นี่กินหน่อไม้อัดพี่น้อง คนต่างแดน ใส่กับซ่า แซ่บค่ะ ก็น้อยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันเป็นโดดนะว่าเบิ่งว่าท่านเทื่อหน้าสาวนอนสิพาเฮ็ดหยังกินหยังพี่น้องจังใดก็ขอบคุณมากค่ะถ้าสาวนอนกินไม่สุภาพเนาะเอาบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย